ข้อสอบภาคกอนุกรม ลบสิบ สอง สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่สิบ เจ็ดสิบ ต่อไปคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นให้เราสังเกตก่อนว่าแต่ละตัวห่างกันอยู่เท่าไหร่ค่ะ การที่ สิบ จะกลายเป็น สอง ได้แสดงว่า สิบ ต้องบวกไป สิบสอง การที่ สอง จะกลายเป็น สิบเอ็ด ได้แสดงว่า สอง ต้องบวก เก้า การที่ สิบเอ็ด จะกลายเป็น ยี่สิบสอง ได้แสดงว่าต้องบวก สิบเอ็ด การที่ ยี่สิบสอง จะกลายเป็น สี่สิบ ได้แสดงว่าต้องบวก สิบแปด การที่ สี่สิบ จะกลายเป็น เจ็ดสิบ ได้แสดงว่าต้องบวก สามสิบ เราจะสังเกตเห็นว่ามันยังไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย เพราะฉะนั้นให้เราทำการเพิ่มอีกชั้นหนึ่งค่ะ จาก สิบสอง กลายเป็น เก้า สิบสอง ลบสาม จะกลายเป็น เก้า ต่อไปจาก เก้า เป็น สิบเอ็ด แสดงว่า เก้า ต้องบวกไปอีก สอง ถึงกลายเป็น สิบเอ็ด จาก สิบเอ็ด ไปหา สิบแปด แสดงว่า สิบเอ็ด ต้องบวก เจ็ด ถึงจะได้ สิบแปด จาก สิบแปด ไปหา สามสิบ แสดงว่าต้องบวก สิบสอง ถึงจะเป็น สามสิบ พอเราทำตอบในชั้นที่ สอง แล้ว ยังไม่เห็นความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นให้เราทำการทำชั้นที่ สาม ค่ะ จากลบสามไปหาบวกสอง แสดงว่าลบสามต้องบวก ห้า ถึงจะกลายเป็นบวกสอง จาก สอง ไปหา เจ็ด แสดงว่า สอง ต้องบวกอีก ห้า ถึงจะเป็น เจ็ด จาก เจ็ด ไปหา สิบสอง แสดงว่าต้องบวกอีก ห้า ถึงจะเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้การความสัมพันธ์ของครั้งนี้ก็คือบวก ห้า บวก ห้า บวก ห้า ให้เราทำการบวก ห้า ตั้งแต่ล่างแล้วขึ้นไปข้างบนค่ะ จาก สิบสอง บวก ห้า ก็จะกลายเป็นบวก สิบเจ็ด จาก สามสิบ สามสิบ บวก สิบเจ็ด จะได้เป็นบวก สี่สิบเจ็ด ต่อมาชั้นสุดท้าย เจ็ดสิบ บวกกับ สี่สิบเจ็ด จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คำตอบข้อนี้คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ